สวัสดีครับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มารีวิวชุดแต่งให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นแนวทางในการแต่งรถนะครับก็เดี๋ยวจะมีส่งมอบครับอัลมิร่าสีบรอนซ์เงินนะครับคันข้างหลังนี้เองแล้วก็มีการใส่ชุดแต่งสเกิร์ตนะครับอันนี้ไม่ได้มีสปอยเลอร์เป็นสเกิร์ตรอบคันสี่ชิ้นนะครับอีกรุ่นหนึ่งชื่อรุ่น exclusiv นะครับแล้วก็มีเบาะหนังนะครับแต่งสี two-tone ก็เลยว่าเออเห็นสวยดีเอาชุดแต่งมาแนะนำให้ทุกคนทุกคนได้ชมกันดีกว่าว่าหน้าตาแบบนี้เผื่อถูกใจใครหลายๆคนนะครับก็จะได้เป็นแนวทางในการเอาไปแต่งบ้างมาลองชมกัน สเกิร์ตด้านหน้านะครับ ดูมีความสปอร์ตอีกแบบหนึ่งนะครับ สเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตหลังนะครับทำปลายท่อแบบใบไม้นะครับปลายท่อคู่ ดูลายเบาะหนังนะครับเลือกสีเป็นแบบ two-tone นะครับแดงดำ ดูลายในการเย็บนะครับ เป็นไงบ้างครับสวยถูกใจใครหลายๆคนบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับชุดแต่งนะครับชื่อรุ่น exclusiv นะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันสี่ชิ้นนะครับแล้วก็เบาะหนังเมื่อกี้ก็เป็น two-tone สีดำแดงนะครับเผื่อถูกใจใครนะครับจะได้เป็นแนวทางในการตกแต่ง หรือถ้าเกิดใครชอบนะครับอยากออกรถกับคุณหลวงนะครับชอบชุดแต่งชุดไหนก็แจ้งชื่อรุ่นหรือว่าเอารูปให้ดูก็ได้นะครับจะได้โอเคตกแต่งได้อย่างถูกใจแบบที่ตัวเองต้องการนะครับก็คลิปนี้ขอจบรีวิวสั้นๆครับเป็นการตกแต่งเราไม่ได้พูดถึงสเปคอะไรเท่าไหร่เพราะว่าน่าจะทราบกันอยู่แล้วก็เป็นเรื่องของรูปลักษณ์ของชุดแต่งให้ชมกันอย่างเดียวเลยแล้วกันแล้วไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กดฝาก subscribe ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปอะไรก็จะได้เห็นก่อนใครเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ